สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมเนี่ย TheDJGoodgamer นะฮะอันนี้ก็ เปลี่ยนchannel ใหม่นะครับ เปลี่ยนไปสักสามแล้วมั้ง คือ channel ต้นๆเลยนะผมไปกดลบนะ แล้วคราวนี้ก็พูดตัวเองนะชิบหายนะฮะ แล้วคราวนี้นะพอไปสร้างโอ้ย lag จังเลย พอไปสร้าง channel ใหม่นะฮะต่อมาก็เป็น channel อะไรนะ King Wolf ไหม สร้างรายการใหม่นะฮะปรากฏว่า King Wolf เป็นชื่อผิดผลิตภัณฑ์นะฮะ CPU คอมพิวเตอร์นะครับเลย ยกเลิกแล้วยกเลิกยกเลิกยกเลิกเร่งด่วนเลยนะครับกลัวเขามาเอาเรื่องนะว่า เขาเรียกว่ากลัวร้องเรียนนะฮะก็เลยมาสร้างนี่ฮะผมกะว่าจะเป็น channel สุดท้ายนะฮะว่าที่จะไม่เปลี่ยนต่อไปแล้วนะครับ ไม่ต้องมีรายการแม่งหรอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่ารายการนะใน channel นี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นนะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปเริ่มต้นนะฮะนะฮะโอเค อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะหรืออาจได้ยินเสียงไมค์ช็อตนะครับเพราะไมค์ไม่ค่อยดีหรืออะไรไม่รู้ไม่ดีนะฮะ เราตอนแรกก็ตัดไม้นะครับ สงสัยนะทำไมผมต้องใช้ตินนี่นะครับอยากเห็น Herobrine ถุยไม่ใช่ฮะคือถ้าผมปรับเป็น far หรือ normal นะฮะหรือไม่ก็ short นะฮะมันจะ lag มากนะเพราะ CPU เอ้ยคอมพิวเตอร์กากนะครับใช้ไม่ถึงปีเลยนะฮะใช้สักปีนึงมั้งครับโหลดเกมเยอะเกินไปนะเลยแย่จังนะ peaceful ได้ไงเนี่ยฮะ easy สิ ลืมได้ไงไม่รู้นะครับ นี่ เมล็ดข้าวครับเก็บไปครับทุกอย่างต้องเก็บไปได้ครับ เก็บไปครบนะครับ มีสลึงพึงบรรจบไปครบบาท มี 10 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลังมี300ฟาดกะหรี่จนหีพัง อะไรนะจำไม่ได้ละ เดี๋ยวที่ไหนที่ไหนที่ไหน <laughs> โอเคนะตัดไปต่อนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากเห็น Herobrine นะเพราะว่าไม่เคยเจอเลยนะฮะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะเพราะว่า เขาเรียกว่าแบบคอมมันกากอะนะพูดไปแล้วนะครับ เราจะตั้งหลักฐานตรงไหนดีครับ นี่คือคำถามนะครับ แถวนี้ต้นไม้น้อยนะต้องปลูกต้นไม้ทดแทนนะครับ พูดจริงนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้เล่นมุกนะเนี่ยนะต้องปลูกต้นไม้ทดแทนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะ ชิบหายวายวอดเลยนะฮะ ปลูก เดี๋ยวค่อยไปหาที่สร้างบ้านนะครับ ปลูกให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ ปลูก โอ้ยแหลกๆปลูก แล้วก็ปลูก นะฮะ โอเคนะครับเสบียงอาหารนะเราจะเก็บไปด้วยนะฮะ นะพูดถึงเสบียงอาหารมาหันมาเลยนะครับ <laughs> มันกลัวแล้วนะฮะโอเคปัญญาอ่อน นะครับ มีสลึงพึ่งมันจบไปครบบาท มีใส่บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เลียวหลัง ปัญญาอ่อนแหละ นะฮะ โอ้ ชืบ ปืบ มืบ นี่ ตัด เอ้ย ขุดเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับ นะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่นะ แต่ก็หยาบนิดนึงนะฮะ เผื่อมันไม่มันนะ แต่ถ้าไม่มันนะก็คอมเมนต์เลยนะฮะ เดี๋ยวจะจัดการให้มันกว่าเดิมเลยฮะ คอมเมนต์เลยนะครับ ทางใต้ description นะครับ 1 เม้นต์3บาทนะครับ ไม่ใช่เลยครับ <laughs> นั่นมันอะไรนะ ไอ้นี่ คอมเมนต์ในโทรทัศน์นะครับ ปัญญาละ โอเคนะฮะ ขุดไปครับ ขุดไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะตกเหวตกถ้ำตกน้ำตกเรือตกจอบตอบตก อะไรนะ ตกสอบตอบสก ตกสอบตอบสก ตกสอบสอบตก นะ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวปลูกข้าวเราค่อยปลูกนะ จะปลูกแถวๆนี้นั่นแหละครับ จะปลูกแถวๆนั้นนะ ต้นอ่อนนะ เพราะข้องเราต้องควรเก็บรักษาเป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวต้นไม้หายไปจากโลกนะครับ ร้องไห้เลยเนี่ย เดี๋ยว สอง ขุดสองก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าเจอวงจรอะไรจะมาบอกนะฮะ จะมาพูด มาพูดอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะบอก เองนะฮะ เผา 1 2 1 2 ก็เท่ากับ 4 ช่างปัญญาอ่อน เดี๋ยวค่อยคิดก็ได้ครับ <sighs> นะครับ ความรู้นะ นี่คือสะเก็ดเล็กสะเก็ดน้อยนะ เผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ ไม้อันนี้1อันนะครับ 1อันนะครับ ก็เท่ากับ 1.5 เท่ากับเป็นเนื้อฐานได้ 1.5 นะครับ ก็คือเผาได้ 1.5 นะครับ ก็คือเผาได้1ครึ่งนะครับ หรือไม่เอาถ้าพูดแบบคณิตศาสตร์นะก็ เผาได้นี่นะ เศษ3ส่วน2นะครับ เผาได้เศษ3ส่วน2นะฮะ โอเคนะ จะเคมีอยู่ที่ไหนนะ จะคิดคณิตศาสตร์ที่ไหนนะครับ ชักจะบ้าไปใหญ่แล้วนะ ขุดไปครับ โอ เค เดี๋ยว ขุดไปนะ ไม่ต้องกลัวนะ อ้าว แค่นี้พอก่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะฮะเผื่อมี monster มาเกิดแถวบ้านเรานะครับ ก็เป็นคนก็ต้องมีความกลัวบ้างนะครับ ตอนแรกๆนะที่เท่าผมยังไม่รู้จัก Minecraft นะจริงๆแล้วเนี่ยผม การรู้จัก Minecraft ผมนั้นไม่ได้มีเพื่อนบอกหรอกครับจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ผมเนี่ยมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะอยู่ที่โรงเรียนนะชื่อพี่ไม้นะพี่ไม้ เนี่ย และคราวนี้เนี่ย พี่เขาเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ ผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิงนะครับทั้งไม้กับไม้ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละแต่ในกรณีผมผู้ชายนะครับคราวนี้ก็เลยพิมพ์เข้าไปใน Google นะอยากลองพิมพ์ตอนนั้นอยู่ประมาณป.4 มั้งนะฮะป.5 ป.4 จะไม่ได้แล้ว นะและคราวนี้เนี่ยผมก็พิมพ์ไปนะไม้ปุ๊บไปเจอเลยนะ Minecraft ผมก็ลองไปดูนะฮะปรากฏว่าคลิปแรกผมดูนะเป็นคลิปของจุดๆๆนะพี่รูบี้คงนะครับผมก็ดูว่านึกว่ามันเกมยิงปืนนะพี่รูบี้คงก็อธิบายตั้งนานนึกว่าเกมยิงปืนนะครับปรับเพจฟูนะคนที่กากก็อะไรไม่รู้นะโอ้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะพอผมลองเข้าไปดูปุ๊บว้าวภาพทุเรศมากนะ นึกว่าเกมยิงปืนนะครับแล้วคราวนี้ ก็ไม่ดูเลยนะฮะก็ดูอยู่สักพักนั่นแหละครับก็คือพี่บอกว่า creeper นะครับก็นึกว่า creeper เป็นวาวปลาวาฬนะ <laughs> คิดเป็นมั่วซั่วเลยนะ creeper เป็นปลาวาฬนะครับ คราวนี้เขาพี่รูบี้เขาบอกว่าจะ ยินเสียง creeper ไหมครับ ผมก็ นึกว่าปลาวาฬ <laughs> แล้วนึกว่าปลาวาฬอะไรครับ ปรากฏว่าก็หนึ่งผมก็ไม่อยากเล่นเกมนี้นะผ่านไป1อาทิตย์นะลองกลับมาดูใหม่โคตรน่าเล่นนะครับ <laughs> เปลี่ยนใจอัตโนมัติเลยฮะ โอเค เชื่อ อ่ะเชื่อโอเคมีสลึงพึงบัน จะเอา จบให้ครบบาท ขุด นะถ้า ผมนะมีกฎอยู่นะฮะว่าถ้าผมจะเลิกผมจะหยุดถ่ายคลิปตอนที่ผมตายนะครับในเกมนี้นะฮะ เออ มันบ้านมันแคบจัง1 2 2พอนะฮะ เออ โอ้ยสัตว์ดัดจริตคิดว่าสวย หน้าเหมือนควยตัวเหมือนเขียดเกียดชิบหาย กูมองนิดมองหน่อยทำเป็นอาย กูไม่หมายมึงหรอกอีดอกทอง แต่หยาบมากไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องหยาบมากก็ได้นะฮะ เป็นสไตล์นะครับเราต้องตั้งสไตล์ของเราขึ้นมาเองนะครับ เราจะไม่ลอกเลียนใครนะฮะ แต่ก็ลอกเลียนหนึ่งนะครับ เป็นสไตล์ฮะ ต้องลอกเลียนหนึ่งเป็นสไตล์ตัวเองนะครับ จริงแล้วนะฮะ ช่วงนี้นะ ถ้าจะถามว่า เป็นยุคอะไรนะ ที่เกี่ยวโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ เกี่ยวกับ YouTube นะ ตอนนี้นะ ในสถานะ YouTube นะ ตอนนี้เป็น ยุคของนักแคสเกมทั้งนั้นเลยนะ มีแต่นักแคสเกมนะ ส่วนมากนะครับ นักแคสเกมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะหาผลงานได้ยากมากครับ คือเสียงมันจะเหมือนกันนี้ฮะ ผมก็น่าจะเหมือนสักคนนั่นแหละ นะ ตอนนั้นครับคุยในสกายเนี่ยกับพี่ในรุ่นพี่ในสกายนะครับ เขาตกใจครับ นึกว่าผมเป็นคนนั้น คนนั้นเป็นผมนะครับ ตกใจหมดเลยครับ <laughs> นะฮะ เดี๋ยว จะขุดเหมืองแล้วนะฮะ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงนะว่าแถวๆเรามีเหมืองนะครับ เราก็คือเรา ก็ขุดไปลงไปเรื่อยๆครับ ถ้ามันมีเสียงหลอนนะแบบ นั่นไงเสียงหลอนมาพอดีเลยนะ บางคนอาจจะไม่ได้ยินนะฮะ ผมพูดมากไปนะไงเสียงหลอนมาแล้วนะครับ แสดงว่าแถวๆนี้มีถ้ำนะฮะ ไม่รู้นะครับ ก็มีคนบอกมานะฮะ จะลองดูนะครับ ใกล้ๆนี้อาจมีถ้ำก็เป็นได้นะครับ ไม่อาจจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังก็ได้นะฮะ ใครจะไปรู้ล่ะครับ นะแถวนี้ก็น่าจะมีถ้ำนะ เพราะว่าเมื่อกี้เสียงแวบๆนะ แวบๆเลย นะครับ น่าจะมีถ้ำเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะว่า ขยายแถวๆเนี้ยฮะ ที่อยู่ใต้ดินจะค่อยๆขยายไปเรื่อยกันนะฮะ ลืมเก็บเสบียงเลยนะฮะ งานเข้าแล้วครับ ต้องทำเวลาขุดเหมืองต้องขุดสวยๆครับ มันมีถ้ำนะ น่าจะมีถ้ำแหละแถวเนี้ยฮะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ทางไหนมากกว่ามั้ง ประหยัดท็อตหน่อยดีกว่า อ่ะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวคลิปไหนนะฮะ ถ้ามันยังไม่ตายนะ จนถึงตอนนั้นนะจะไปลุยเหมืองเลยนะฮะ โคตรน่ากลัวนะ ได้คนเดียวเนี่ย จริงแล้วนะ ตอนที่เริ่มเล่นมาครั้งแรกๆนะ ผมก็ ยังไม่ได้โหลดนะฮะ ผมไปเล่นใน <laughs> อะไรนะ ในเว็บนะฮะ เป็นเว็บเล่นเกม Minecraft นะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเล่นนะฮะ ผมไปเล่นนะฮะ แบบเป็น Minecraft ที่เล่นในเว็บนะฮะ เหมือนบูมแซดเลยครับ ก็ลองไปเล่นดูโคตรแหลกเลยฮะ พอก็โหลดไม่เป็นไงตอนนั้นนะฮะ ก็เลย